วันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาไปรู้จักกับเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคนหมู่บ้านไปตลอดกาลอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับผม เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ในวันที่ สิบแปด มิถุนายนในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ คืนวันเสาร์ธรรมดาธรรมดาคืนหนึ่งในไอร์แลนด์เหนือ ผู้คนกำลังรวมตัวกันที่ผับเล็กๆแห่งหนึ่ง เพื่อเชียร์ทีมชาติไอร์แลนด์ในฟุตบอลโลกในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ บรรยากาศดีมาก ทุกคนหัวเราะดื่มเบียร์กันสนุกสนาน และเตรียมที่จะเฝ้าดูการแข่งขันที่พวกเขารอกันมานาน แต่แล้วภายในเวลาไม่กี่นาที ความสุขกลับกลายเป็นฝันร้าย เมื่อคนร้ายสวมหน้ากากบุกเข้ามาในผับ Heights Bar ในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่า Loughinisland และก็เปิดฉากสังหารที่โลกจะไม่มีวันลืมเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เรียกว่า